งานแรกก็งามไส้เลยเนาะ ถามจริงๆเหอะ งานง่ายๆขนาดนี้ยังทำกันไม่ได้อะ อีกหน่อยจะมีปัญญาทำมาหากินหรอ
แต่คนของคุณมาหาเรื่องพวกเราก่อนนะคะ
โอ้ย ก็แล้วไม่มีสมองคิดหรือไง ถ้าหากว่ามีเรื่องอะ งานฉันจะพังขนาดไหน อ๋อ อีกอย่างนะ บอกไปแล้วไม่ใช่หรอ ให้เอาคนมีฝีมือไปทำงาน ไอ้พวกขี้เมากระเลวกระล่าเนี่ย เอาไปทำไม
ฉันขอโทษค่ะ ที่คุมคนของตัวเองไม่อยู่ จะไม่ให้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอีกค่ะ
ทำให้ได้อย่างที่พูดกันแล้วกัน ถ้าเธอทำไม่ได้อะ ก็ไปหาเงินมาใช้หนี้ให้หมดสิ แล้วทีเนี้ยเธออยากจะไปมีเรื่องกับใคร อยากจะไปต่อยตีกับใครก็เชิญ
ถอนหายใจ แล้วมองหน้า มองอะไรกันวะเนี่ย อ๋อ จะเอาค่าแรงสิเนาะ ไม่จ่ายเว้ย ฮะ ไม่จ่ายเว้ย วันนี้ไม่มีค่าแรงอ่ะ มีแต่ค่าปรับ มีเงินช่วยป่ะ ไม่น่าจะมีเว้ย ไป
เอ้นั่นพวกมีนานี่ มีอะไรหรือเปล่านนท์
ผมเจอคนงานคนหนึ่ง ผมว่ามันคล้ายๆกับพวก ตำรวจนอกเครื่องแบบที่ผมเคยเจอที่ผับอะ
ตำรวจนอกเครื่องแบบกับคนงาน มันอาจจะเป็นคนที่หน้าตาคล้ายกัน เพราะว่าคนหน้าตาคล้ายกันมันมีเยอะๆนะ
ก็เป็นไปได้นะลุง แต่ผมไม่อยากวางใจอะ บางทีอาจจะเป็นพวกตำรวจปลอมตัวมาเพื่อหาหลักฐานเอาผิดพวกผมก็ได้